มาเมียมาโอ้เฮ้ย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 โอ้ยเมียมามืดมา
โอ้ยไอ้มืดมา โอ้ เห็นสีม่วงไม่มืดมาเลย
เมียมามืดมา
ไอ้ปูหาตัวหาเขียด
พูด
แพ็คของแล้วแต่9 โมงพอดีมืดไปลงคลิป ไอ้คลิปยังไม่เสร็จ
นะคะ
เอาลงหุงข้าวมาอยู่บ่
อ๋อเขากำลังทำอะไรอยู่
ไอ้หุงข้าวไว้อยู่
ใกล้จะเสร็จแล้ว
ที่เราบอก หุงข้าวไว้อยู่แต่ไม่ได้เอาออกมา
เฮ้ยของเราอยู่ไหนอะ
ไม่แพ็คของก่อน
ของเราอยู่ไหน
เอาลุงไลฟ์สด
อ๋อแกทำอะไรก่อนแกทำมากวาดนี่ก่อนนะ
แพ็คแล้วเหรอ ตั้งแต่9 โมงกว่าเขาลงคลิป มันต้องไปส่งก็ได้ ฮะไม่ไปเลยใกล้เที่ยงไปตอนไหนใกล้เที่ยง ก็กลับมาซื้ออาหารเที่ยงไปให้กินต่อ
พอดีแล้วยาวแนวเสร็จ
อายุบายเกิน5 ปีต้อง อ๋อเตรียมไม่เย็นใช่ไหม
น่าจะไปอีก
เอาเพื่อทำให้ความเหมือนที่บ้าน มึงที่เขาเหรอ
ยัง
ต่อไปมือจะเป็นคนชงกาแฟและบาริสต้า
สุดยอด
มันจะในห้องแอร์จะขาวแล้ววันเนี้ยงานก่อสร้างมันยกเลิกหมดนะ
เอาเลยกันนี้ มาถึงมืดครับ
ไม่ถึง ฟัง
เออมืดมันสั่งง่ายเนาะมาทำให้แป๊บเดียว
นอน ไอ้มือก็นอนใต้โซฟาเหมือนนอนใต้เคาน์เตอร์เหมือนเดิมไหมมืออะไร
เออ เออ
หมอนหนึ่งใบ
สุดยอด
แล้วมือก็เป็นบาริสต้าชงกาแฟ
กลับไปนอนเป็นเหมือนเดิมแล้ว
เดี๋ยวก็จะกลับไปนอนเป็นเหมือนเดิม
หมอน้ำมนต์อยู่เสาร์อาทิตย์ชงกาแฟนะลูก ผมกระเบื้องมันน่านอนมากเลย ป้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะปลาดุกร้านนี้อร่อยนะเนี่ยไม่มันไม่เหมือนปลาดุกเลยไม่เหมือนปลาดุกเลี้ยงเลยเหมือนปลาดุกนา ร้านนี้แซ่บเลย
ที่เห็น
ปลาดุกบางร้านมันใส่เครื่องเยอะมันไม่อร่อยมันนี่ใส่แค่เกลือแล้วก็ไม่คาวด้วย
ทุกวันไม่มีหรอกปลาดุกนา คนข้าวมันไม่มีหรอก
มันแซ่บเลยร้านนี้ร้านไหนวะ
ที่ผ่านไป
เอาโอ้โหแดดเปรี้ยงเลย
ค่ำมาแล้วฝนตกค่ำมาแล้วฝนตกทุกวัน ลองท้องก่อน ทำอะไรกินวันนี้ป้าหุงข้าวอย่างเดียวลุงกินข้าวแล้วกับปิ้งปลาดุก ป้าก็มาใส่ไปดึง เพิ่งแพ็คของเสร็จทุกคน แพ็คแล้วแต่ว่าอัดคลิปลงอยู่ นี่หุงข้าวนะ แล้วทำไมลุงตั้งสูงในกล้องป้าก็รอเรียกคอยาว ก็ตั้งสูงในกล่อง
มันจะเก็บข้างในอยู่ดิ
เทข้างใน เทข้างใน เราจะปูข้างในพร้อมบ่
บอกคนจะทำความสะอาด
ทำความสะอาดเก็บ
อ๋อทำความสะอาด
ยาแนวเสร็จก็เดี๋ยวขนมาจับเลย
เอาฝาไปปูข้างในเนี่ยเพราะว่าถ้าปูกระเบื้องสวยมันนอน
กระดาษทราย
กันข้างในอ่ะ
นะ บ้านละเอียด
มันต้องปูกระเบื้องเอาปูนแล้วก็เอานั่นแหละมันจะไม่นอนไง
เออ แมนอันแนว
เอากระดาษทรายหน่อยปะ
แนว
กระดาษทรายหน่อยปะ
สีนะวันนี้ก็ ยาแนวยาแนวค่ะ
มุมนี้จะเป็นมุมตู้แช่ตู้แช่
ยาแนวเสร็จก็จะ ขนของขนเก้าอี้อะไรมาจัดตกแต่งแล้วเดี๋ยวจะเปิดร้านกาแฟแล้วเร็วๆนี้
นะ
มีคนจองแล้วคนแรก
นะ
ลุงบอก
นะ
เขาเรียกว่าเหมาเลย
ไปรวดด้วยช่วยกัน
เหมาเลิกงามยามดีเหมากี่แก้วลุง
มาเอาไฟกู้หอยนะ
นี่นะคะ FC
ใส่ตู้นี่
งานสบายสบายพี่น้อง
มางานเขามาเอาไฟกู้หอยนะแตน
ฮะ
งานสบายมากเลยนะคะ FC ทั้งหลายไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร
มันจกเอาไฟกู้หอยนะมันพื้นมัน
ไม่ได้ใส่เกิบได้
เลย นี่นะคะ
มันตูดให้กล้อง
ไฟกู้อยู่ใต้ท้องนะ
พอที่จะไปเป็น
ฮะ
อยู่ใต้ท้องนะ
ผู้รับเหมาได้ไหมเนี่ย
เต็มว่าสั
ป้าแต่บ้านบอกว่าจะชวนพวกเราไป
วานก็เต็มบ่อ
เห็นไหม
ใส่นี่เลยป้านะใส่นะ
เป็นผู้รับเหมายาแนวอ่ะ
เข้าแล้ว
แกชอบใจ ใช่ได้ได้สี
มีค่อยเนี่ยเรายังเรียนไม่ทันเพื่อนเนาะ
เออใช่
ยังไม่ได้
ป้าดายังเรียนเรื่องยาแนวไม่เป็น
ยังเลยเมื่อวานนี้ก็ยังไม่ได้ทำ
เออ รีบมาทำเด้อ
เดี๋ยวจะไม่ได้ทำแล้วเสร็จก่อนนะ
นั่นไงเนี่ยนะไว้ให้เจ้าสามนั่น
เดี๋ยวจะเสร็จก่อนนะเดี๋ยวไม่ได้เรียน
เอา
หาลัง
เลยนะ
ไป
มาดาจ้า
ป้าดา ให้เวลาหน่อย
ได้ค่ะ
ไปเอาลังกระดาษสองลังที่แกะไว้ข้างนอกเอามานี่หน่อย
ค่ะเดี๋ยวขนของในรถ
รู้ตรงนี้เหรองานเขาเยอะแยะเห็นอื่นก่อน
เราก็จะมีร้านสวยๆนั่งแล้วพี่น้อง
ลุงต้องขยับผิดแล้วจริงๆไอ้ตู้เนี่ยมันต้องไปอยู่ฝั่งโน้น มันไปอยู่ฝั่งนี้มันไม่ได้เลย ตู้แช่ต้องไปอยู่ติดกับซิงค์น้ำโน่นตรงโน้นที่เขาชงกาแฟโน่นตรงนี้เป็นโซนที่คิดตังค์ใช่ไหมล่ะ
ขออนุญาตเหยียดขานะ FC
ไฟมันอยู่ไกลน้ำแท้
มันก็มีโซนมันจะถนัดเนาะจะมาอยู่โซนที่คิดตังค์ได้ไงมันโซนนู่น
ไฟอยู่ใกล้ไฟละมันจะได้ใกล้ตู้แช่
มันบ่ได้มันโซ่ มันจะไปโทษทางออกวันนี้เนาะ มันก็แอลตรงโน้นตู้นี่น่ะเนี่ยตรงโน้นนะ มันเป็นฐานแบบโซ่ นี่
เออไปถอดให้หนูยาย
จริงๆตู้แช่ตะพ้น
ว่าไงจ๊ะ
ถอดให้ยาย
ตู้แช่นั่นน่ะ
นะ
ไปส่อง
ถอดให้ยาย
เออ
ใครถอด
อยู่มุมนี้เลย
ถอดเรื่องให้ยาย
ทางออกเนี่ย แล้วก็ปิดตรงนี้ไว้
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวไปโซ่ไปเจอไปเจอ
ยังไม่ได้จัดร้านต้องมาติดอะไรตอนนี้ เวลาร้านเสร็จเรียบร้อยอยากจัดอะไรก็จัด
โอ้พับเพียบ FC เอ้ยอยู่ มีที่ไหนนี่ พับเพียบนะ FC พอที่จะไปรับเหมาได้ไหมนี่
ได้แล้วตั้งทีมมาแล้ว ทีมรับเหมา
อย่าแนว
ทีมรับเหมา
เออ แล้วป้าแถวบ้านบอกว่าทีมอย่าแนวด้วยนี่
มีทีมยาแนว แอนบอกทีมยาแนวทีมยาเมียไม่ได้แล้วนะ
ทีมยังถ้าทีมอย่าเมียนี่เป็นเรื่องเลย
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
ตัวใครตัวมันเลย ข้าไม่เกี่ยว
ให้ดูอะไรดูตู้บังลุงเลยดูอะไร มันตั้งกล่องไรโซนคน
เราจะรอแม่ดาก็คงจะไม่ไหวแล้ว <laughs> ทำเองเลย
เราตู้แช่อะไรเยอะแยะ
เออนั่นเลย
ของลังเนาะค่ะ เก็บของออก
FC เรามามุดอยู่ตรงนี้นะ FC
ไม่ได้ข่าวก็
เรามามุดอยู่ตรงนี้
ของแม่เราเพิ่มนี่ของเราอยู่เลย
โอ้ไม่น่าเชื่อเลย
ต้องเอาอะไรของเราเอาติดเบิร์ด
เดี๋ยวเฮ็ดงานมัน
ว่าจะเร็วขนาดนี้
ว่าจะเร็วขนาดนี้
หลายอยู่
เอาล่างมาให้แล้ว
เอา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 โดนแล้วโดนแล้วโดนแกล้งแล้วพี่น้อง
มันเปียกแล้ว
แอนดูกล้องให้หน่อย
เอา เอานี่นี่นะป้าแต่บ้านอยู่นี่ หลบมุมฮะ
นาที
เพราะว่ารูฮะรู
กวาดแล้วก็
รวมด้วยช่วยกันแป๊บเดียว
เอาโต๊ะเข้ามา
แข็งไปก็ใส่น้ำ
แหนมเนื้อมีเลยให้พนักงานกินเยอะเลยเด้อ เขาแหนมเนื้อเหรอวะ
เออนี่มือแหนมนี่
พี่แกทานได้เนี่ยมันใช่ไหม
ก็ได้
ไม่ห่อผักได้อยู่
เออห่อผักก็ได้
ห่อผักแล้วกินกับผักกินกับนี้น่ะได้อยู่เส้นมันอร่อยป่ะ
ไอ้พี่วัดในกล่องนวล
เส้นมันแซ่บๆเคยกินอยู่ตอนแกใครเอามาตอนนั้นน่ะ
เร็วดีเอามา
เออพี่เรวดี ให้มันเสร็จก่อน
ถ้าเย็นตัวแรกไว้ทางไหน พอเย็นตัวแรก
แอร์ก็เดี๋ยวให้เจ้ากับพ่อละมา
ตัวเดียวก็พ่อห้องขนาดนี้ ก็พ่อความเย็นไม่ถึงแอร์ทำงานทั้งวันหนัก ห้องเนี้ยแอร์ประมาณ4 ตัวถ้าทำ จริงๆเลยแต่ว่าถ้าสัก 2 ตัวก็ดี
เวอร์อะไร ได้ถึงเวอร์อะไร อยู่
เอา
เห็นสบาย
วัดค่าดูแล้วค่าช่างมาคำนวณแอร์ตัวเท่าไหร่พี่อนุวัฒน์บอก
นี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการ
พี่อนุวัฒน์บอกคำนวณดูแล้วพื้นที่แล้วความเย็นมันจะเสมอคือ
นำเชื้อเห็ดที่เราได้ผสมนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ ยัดใส่แผ่นมะขามได้เลยนะคะค่อยๆงัดลงไปนะคะ
แอร์ตัว 40,000 กว่าบาทแต่ว่า มันก็จริงเลยการวัดค่าแอร์ในห้อง
ใครอยากได้เยอะได้มากได้น้อยขนาดไหนก็ใส่ไปเลยค่ะเพราะว่า
แต่ว่าใส่สัก2 ตัวเพราะเอาไปลงเป่าเอาไปดี
เห็ดเรามีเยอะมากนะคะเชื้อเห็ดเรา
เอาไปลงซิลิคอนพร้อม
นะก็ เป็นขั้นตอนนะคะต่อไปนะคะ
แล้วเปิดพัดลมช่วยตอนห้องเย็น
นี่ค่ะ
ไม่ให้ดีเปิดแอร์อย่างเดียว
ก็ใส่จนกว่าจะหมดนะคะ FC
เราเปิดพัดลมด้วย ให้อากาศมันถ่ายเทก็พอ
ฝาก FC ทุกท่านนะคะชมคลิปอย่างน้อย 5 นาทีหรือจนจบคลิปเลยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะหลังจากนี้ที่เราเพาะเราก็จะปิดไว้นะคะประมาณ 4-5 วันเราถึงจะเปิดเพื่อรดน้ำตัดใยเขาอีกรอบหนึ่งนะคะค่ะนะคะก็ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัทบนโฮมโฮมซับจำกัดด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น TP
คอยเวลาดูหัวส่งคนที่ชั่วออกไปด้วย
เซรั่มสบู่นะคะอย่าลืมสั่งซื้อในนามช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะแล้วก็สั่งซื้อองค์เสื้อองค์ปู่นะคะก็อย่าลืมติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะแอดมินนะคะ
ใครจะมากินวัดนี่นา มึงไม่มาก็ดีแล้วมึงไม่มานะ คนอื่นมาได้ยกเว้นมึง
0927947526 หรือท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อ
โอ้
นะคะผ่านช่องแอนแฟมิลี่นะคะหรือ add ID ไลน์แอดแอนก็ได้นะคะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ
ใครออกไปจะถีบหัวส่งไม่มี ส่งค่ารถค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแก้บนนางรำนะคะก็ติดต่อได้นะคะ
นั่นป๊าป้าเสือถีบหัวส่งนะ
0863864195 หรือเบอร์โทร 0984042386 นะคะเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ
ติดคำพูดนะเราอ่ะเคยเห็นพ่อตัวเองทำใช่ไหม ฮะ เคยเห็นพ่อตัวเองถีบหัวส่งใช่ไหม
ว่าเห็ดเราจะออกเยอะขนาดไหน
อย่าไปใส่มันอย่าไปใส่
สุดตื่นเต้นนะคะ
มันคืออะไรจ๊ะ
ป้าพี่มัน ขี่มอเตอร์กับมันบ้านพ่อมึงนะแหววแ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 วว เราเล่นนะจ๊ะทุกคน ลองโหดดูลองโหดดู อ่าเข้ามาให้มันถูกเวลาที่ใครอ่าน
เข้ามา
ไม่ใช่ลุงพลอ่านนะจ๊ะเมียลุงพลค่ะ
ต้องเดินนะ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
โอ้ลุงพลอ่านหนักกว่านี้อีก เมื่อวานไอ้มิยุกิใจสัตว์เข้ามาน่ะ ก็จำชื่อมันได้เลยมิยุกิใจสัตว์
ฮะ ใครคือคนต่อไปมึงแหละ เข้าใจหรือเปล่า
อ๋อมึงไม่มีโอกาสได้เข้ามา
มึงดูแลคนเดียวได้เหรอที่แน่ๆกูไม่อาศัยมึงมาดูหรอก
มึงไม่มีโอกาสเข้ามาในนี้หรอก
โอเคหรือเปล่า ฮะ มึงอย่าเป็นหมอดูคู่หมอเดา
อ่าเสร็จแล้ว
เดี๋ยวให้ไปบวชที่วัดเลย ตอนนี้วัดกำลังมาแรงนะจ๊ะ
เห็นแล้วป่ะแล้วเราก็ผ่านแล้วป่ะ
ยังฝั่งโน้นนะ
จ้า
ไม่พูดถึงว่าที่ทำมานี่ผ่านแล้ว
ข้าวเปียก
ไหนละไหนดูซิ
ผ้าแห้งหรือผ้าเปียก
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
อ่ะผ้าขอผ้า
ไม่เปียก
นี่ไง เปียกก่อน
ผ้าแห้งป่ะ ผ้าเปียก
เดี๋ยวเราเช็ด
เช็ดไปเช็ดมาเดี๋ยวมันก็แห้งผ้าเลย
มันก็ขึ้นมาเที่ยง
อืม
ทุกคนจริงๆเมื่อกี้ป้าแปลงร่างเป็นนางพญาฝรั่งนางพญามารฝรั่งเศสทุกคนเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้เรากลับร่างเดิมแล้วกลับประเทศไทยแล้วกลับร่างเดิมแล้ว ที่ไปต่างประเทศขออภัยทุกคนนะคะ
ไม่ขัดกันเรื่อง
บอกหยอกก็คือบอก
มาทุกคนกลิ้ง
อืม ขึ้นเยอะกว่า
ทุกคนซิ่งเลยว่ะ
ขึ้นแล้ว
โอ้
เหมือนมากเลย ปุ๊มาปุ๊มาอีกตัวหนึ่งโอ้ไม่ใช่ปุ๊มาอีกคนหนึ่งพอดี ป้า
ฮะ
มาดู
ทำอะไร
นี่ไง เหมือน
โอ้โหจากโดมแต่ก่อนดูไม่ดีเปลี่ยนไปเป็นแบบโอ้โหเลยอ่ะ
ไม่ออกแล้ว ไป
สวยสวยสวย
คือกว้างมากทุกคนคือกว้างแล้ววางแบบ
นะคะ
ก็คือพอๆกับ
ยาฮันเนลเสร็จเรียบร้อยแต่เหลือตรงที่เขากำลังปะแปะอยู่นะคะเดี๋ยวเราก็
ร้านกาแฟทั่วๆไปเลย
รอ
ถือว่าโอเคแล้ว
สำหรับที่นี้สวัสดี
ตังค์
ลุงบอก
แป๊บเดียวนะคะ
เอาไปที่ร้าน ไม่ได้ตั้งให้ไอ้หมิวเล่น
ไปตั้งให้เล่นเอาไว้เดี๋ยวเล่น
ก็ไส้เริ่มร้อนแล้ววูบวาบวูบวาบแล้ว
กระเป๋าจะสู้ไปแล้วมันหนักเลยขาโต๊ะไม่ได้แข็งแรง ขนาดนั้นเลย
ทุกอย่างช่างลงมือเอง
เราไว้ได้กุญแจตรงนั้น
ตอนนี้กำลัง จัดระเบียบนะคะโอ
เก่งไหม จัดไป้
สมบูรณ์แล้วนะคะวันนี้
ของใครเนี่ย
ของใครของใครเนี่ย
น้ำเปล่า วันนี้
ของใคร
จัดกันมาดูนะคะ
ไปทางไหนไปทางไหน
ลุ้นกันมา2-3 วันนะคะวันนี้เห็นความสำเร็จแล้วนะคะ
ว่า อะไร ปล่อยตัว ง่าย สบายตัว
แรงร่วมใจกันนะคะ
วางไว้ตรงนี้
เออ
ฮะ
มาต่อกันมาต่อกัน ไปโอ้จิบกาแฟแรงโอ้โห
เดี๋ยว ไม่ต่างไม่ต่างไม่ต่าง ที่เราตรงนี้เอา
อืม
เราไปเที่ยวคุยกับเสือ
ตู้เตียงไว้ก็ได้
เออ
ร้านจะเจ้าเสือ
จะได้ประกอบเยอะมากนะ
คุยกับ สมอง
นี่หาหน่อย
สมอนโทรมาตั้งแต่ค่อยไลฟ์สดนั่น
แค่นี้หน่อย แล้วก็
เสือ
นั่งเลยเลยคันนี้
เสือ ไม่รู้ว่าคุยกับเสือ พี่เสือไม่ได้โทรมา
แล้วก็ อันนี้ก็เป็นโต๊ะแบบติดมุมหน่อยแบบคนแบบอยากหลบมุม บางคนอยากหลบมุม
จะไปที่แอร์แป๊บนึงนะจะพาไปตั้ง
หรือว่าแบบป้าหนึ่งตัว
เตรียมทำความสะอาดแล้วนะคะตอนนี้
แกบอกว่าย้ายที่แล้ว แกบอก คือเราไม่ได้ซื้อแอร์นะคะทุกคน เด็กแซ่บนัว
ร้าน ได้ โต๊ะกาแฟไทยวันเลย อ๋อนะคะฝ้าเพดานก็สวยได้ดี ค่ะ เดี๋ยวจะรีวิวต่อนะคะ
ได้กินน้ำอะไร
ฮะ
ได้กินน้ำมันกิน
เอ๊ะน้ำเย็นไปที่ไหน
ตอนนี้ก็
ต้องการตัวตั้งนี่ต้องการอะไร
ใส่ให้ครบแล้วก็รีบเลยนะคะ
ลงเลย
นั่ง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
โอเคทุกคน
ลงก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงค่อยลงไปอีก
ลงไลฟ์ก่อนนะคะเพื่อนๆจะคุยอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวลุงก็จะร้องเพลงอะไรก็กูนี่มาทันละ โอเคทุกคนเดี๋ยวเผ็ดอยู่เผ็ดอยู่เดี๋ยวป้าลงไลฟ์ช่องไทยก็โอมก่อนนะคะโอ้ไม่ใช่
นี่ก็เสร็จ นะของการเพาะเห็ดฟางนะคะ
โอม Channel
ขั้นตอนที่ 2ที่บังสแลนนี้ก็ป้องกันน้องหมานะเพราะว่าน้องหมาจะเข้ามา
ลงต่อ เผ็ดเผ็ดกินเจียวบอ
อุจจาระนะคะแล้วก็เราก็ไม่กล้าที่จะกินเห็ด
เจอกันใหม่วันต่อไปนะคะทุกคนป้าไม่นอนแอร์ค่ะบอกใช่ค่ะทุกคนป้าก็จะมาหลับ
นะก็เลยจะทำยังไงดีก็เลยต้องซื้อสแลนมาคลุมบังไว้ ไม่ให้น้องหมาเข้านะคะก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตาม
บ๊ายบายจ้าเดี๋ยวเจอกันใน
ขั้นตอนการเพาะเห็ดฟางบ้านนะคะ
ไลฟ์ต่อไปนะจ๊ะชาร์จแบตก่อน
เอา
ขอบคุณทุกท่านมากค่ะสำหรับ
ชาร์จแบตก่อน
ก่อนหลับอะ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ทุกวันเลยเขาเปิดพัดลมประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็เปิดในร่างกายเขาก็จะ เข้าที่เราก็ปิดพัดลมมันนะก็นอน
เขาออกไปไว้แค่ 3 วัน
ลูกขาไม่มีของแรกไหม
เดี๋ยวกำลังจะหลับ
มีใยแมงอะไรนะมีใยบ้ง
เช็ดออก
ใจบ้งมาบอก
เออมีใยบ้ง
สวย
ผมคนมาบ่อยแล้วนะ ผมมาบ่อย
ลุงเอามาหมดเลยบอก
มาหมดเลยก็มันเสร็จแล้ว แต่เช็ดเอาผ้าไปเช็ดความสะอาดก่อนก็ได้ ได้แบบแล้วเข้ามาทีเดียว
เอาตั้งเลยมันงามหน้างามเอาเข้ามาเลย
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ
มันเหลือส่วนน้อยแล้วเข้ามาเลย เหลือส่วนน้อยแล้วมันไม่เยอะแล้ว
นะ
เหลี่ยมน่าจะเป็นหกเหลี่ยม หกเหลี่ยม เบอร์รอบนี้
แมงไอ้นี่อ่ะมันเนี่ย เช็ดมัน มันแสบมันอ่ะแล้วก็เช็ด แมงแหละ
ลงโหย
เดี๋ยวห้าไปซักก่อน
นี่ก็เปลี่ยนนี่ เปลี่ยนกัน เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนไม่มี
เสร็จแล้ว
อย่าเอาผ้าเปียกถูด้วยมันดำ
อืม
ผ้า เลอะขนาดนั้นน่ะปั้นหรือเปล่า
โอ้ยลุงเอ้ยเอา
โอ้ยสีมันก็สีเข้มดมดู
หอมเลย
แม่นบ่
โอ้โหเขา
ซัก
ดาด้า
ซักจน
แล้ว
ไปซักแล้ว
สะอาดเลยลุงเอ้ย
ดาด้าไปซักแล้ว
นี่ลุงนี่นี่นี่เนี่ยลุงดู
ซักแล้วไปซักมาแล้
แม่เอาผ้าเปียกเช็ดจะเอาฮะ
ว
นี่เห็นไหมเนี่ย
แม่ผ้าเปียกเช็ดจะเอาอะไรเช็ดกับผ้าเปียก
โอ
มันด่าง
เช็ดถูอย่างเดียว
้ยมันหอมนี่ป้านี่นี่ดูดูดู
มันอันนั้นนี่ มันเป็นฝุ่น
หอมมาก
หอมมาก
เนี่ยป้าดูดูหนูไม่อายเลย
โอ้
มันเป็นฝุ่นไอ้
หนูเป็นคนไปซักมาเอง
โรสแมรี่
ฝุ่นอะไรขาวๆน่ะ
เออหนูเป็นคนซักเอง
เที่ยวเรามาหาก้อยก่อนเราจะทำ
อืม
เหยียบฝุ่น
จะทำเพราะว่าค่อยเนี่ย
ขากล้องมันจะใส่สวยอะไรขึ้นหลายท่า
YouTube
เออ
แต่ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้แล้วค่อยย้ายก่อน เอาตรงนี้แปลงไว้ก่อน
เริ่มจัดแล้วนะ FC
พูด
มา
เอาออกไปข่อยกำลังว่าขึ้นลายเนี่ยเจ้าวันนี้มา
แม่ดามาของคอยนะ
เอาออกไป
เอาก็เอิ้น FC มาไม่ได้เอาอันกล้องมา
แม่ดา
จ้ะ
เอาของคอยมาให้นะ บอแมน ริมสุด
นี่บ่
เออริมสุด
ริมซูดริมซู
ไปถอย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 
ด
เอ้ยระวังระวังลุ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 งโอ้โหลุงเล่นกับโทรศัพท์
อุ้ย
ขากล้องนะไม่ใช่ว่า5
ขี้หรืออะไรนี่
บาท 10 บาทนะ
ขี้หรืออะไรนั่นนั่นนั่น
ลุงนี่
ขาหักขากล้องหักขาลุงก็หักเหมือนกันแหละ
ตุ๊กตาน้อย มันตัวเดียว
ลุงบอกให้ปุ๊เอาไปที่ร้าน
แป๊บเดียวนะคะ
ไม่ตั้ง
เอาไปให้ไอ้หมิวเล่น
ไม่ตั้งให้เร็วเล่นเอาไว้เร็วเล่น
กล้องค่อยเริ่มร้อนแล้ววูบวาบวูบวาบแล้ว
กระเป๋าจะสู้ไปแล้วมันหักเลยขาโต๊ะไม่ได้แข็งแรง
ดู
ขนาดนั้นเลย
ทุกอย่างลุงช่างลงมือเอง
เราไว้ได้เป็นแปรตรงนั้น
ตอนนี้กำลัง จัดระเบียบนะคะ
เย็นนะ จัดไป
สมบูรณ์แล้วนะคะวันนี้
ของใครเนี่ย
ของใครของใครเนี่ย
น้ำดาว วันนี้
ของใคร
จัดกันนะคะมาดูนะคะ
ไปทางไหนไปทางไหน
ลุ้นกันมา
ได้
2-3 วันนะคะวันนี้เห็นความสำเร็จแล้วนะคะ
มาแล้ว ต่ออีกตัว ง่าย สบายตัว
แรงร่วมใจกันนะคะ
วางตรงนี้
เออ
ฮะ
มาต่อกันมาต่อกัน ไปโอ้จิบกาแฟแรงหลวงปู่
เดี๋ยวจริงๆก็ต้องเช็คก่อนไม่ต่างไม่ต่าง ที่เราลงเนี่ยเอาตัวเตี้ยไว้ก็ได้
เดี๋ยวเราค่อยเรียก เสือ ร้านก็จะเสือ
จะได้เป็นคนเยอะมากนะ
เสือ ไม่ไปไหน
นี่หาหน่อย
สมอนโทรมาตั้งแต่ค่อยไลฟ์สดนั่น
แค่นี้หา แล้วก็ นั่งเลยเลยคันนี้
เหรอ ไม่รู้ว่าคุยกับเสือ พี่เสือไม่ได้โทรมา
แล้วก็ อันนี้ก็เป็นโต๊ะแบบปิดมุมหน่อยแบบคนแบบอยากหลบมุม คนอยากหลบมุม
ปกติแอร์ก็มันจะพาไปตั้ง
ว่า